นะพี่เจเอาพวงมาลัยไปถวายเรา ด้านนี้มือพี่เขาฝังนะ พี่จะหมดแล้วนะลูกนะทุกคนรวยรวย หมุนหมุนหมุนให้แม่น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  มา ทุกคนค่ะ วันเสาร์ที่30ธันวาคม2566งวดที่108ของน้องเพชรก้า จะมาเลขอะไร2ตัวตรงๆนะกดไลค์กดแชร์ตอนนี้คนดูกี่คนค่ะ
1,600 คน
ดูน้อยไปนิดนึงเนาะดูน้อยไปนิดนึงเนาะ มาค่ะ เพชรก้า เดี๋ยวพี่นะ หมดแล้วนะคะ เอาตรงๆเลยไม่ต้องไปดูเลขงวดใดๆทั้งสิ้นนะคนเฮส่งท้ายปีนะคะ นะคนเฮส่งท้ายปีนะคะลูกนะ อยู่ในมือพี่ทอฝันนะอย่าซุกอย่าซนนะคะอย่าไปไหนนะให้พี่ทอฝันหมุนแม่นๆนะลูกนะหนูเห็นหรือยังว่าออกเลขอะไร ไปดูมาหรือยังลูกตอบได้ไหมออกเลขอะไรถ้าตอบได้หนูตอบผ่านปิงปอง2ลูกนี้เลยนะลูกนะ หมุนหมุนค่ะ งวดที่108แล้ววันเสาร์ที่30ธันวาคม2566นะคะหวยรัฐบาลไทย นะคะออกเลขอะไรลูกให้โชคทุกคนถูกหวยกันทั้งประเทศทุกคนจะได้เชื่อว่าหนูมีจริงนะลูกนะ หนูแม่นจริงไหมทุกคนจะได้เชื่อหมดข้อครหาให้พี่รวยให้พี่เดรวยให้เพชรก้ารวยรวยรวย ให้ทุกคนรวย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 ท้าวเวสสุวรรณเปิดทางพระเนตรเปิดทางนะพ่อศิวะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีเปิดทางให้รวยนะให้น้องเป็นกุมารที่มีฤทธิ์มีอำนาจในการดลจิตดลใจที่เราฝันนะคะนำพาโชคลาภให้กับทุกคนได้บุญใดที่พี่น้องฝันนั่งสมาธิมาหลายคืนติดต่อกันนี้ขออุทิศให้น้องเพชรก้านะลูกนะ น้องเพชรก้าจงนำโชคนำลาภคนนะลูกนะมาลูก ออกมาแล้วนะคะลูกนี้ คือเลขท้ายของมันคืออะไรคะ งวดที่108อ่ะ108คิดว่าเลข8น่าจะมาไหมนะคะที่ทอฝันคิดนะ คะเลข8น่าจะมาแต่คราวนี้คู่กับ8อะไรเพราะว่าครั้งที่แล้วมัน85ไปแล้วใช่ปะครั้งนี้ทอฝันว่า8น่าจะยังมาอยู่นะพี่เดย์
ครับผม
85ไปแล้วมันจะเป็น86 89 87หรือเปล่า87ก็ตรงกับเลขความฝันด้วยเนาะที่เป็น287ใช่ไหมของ278เนาะ
ครับ
278 287มันจะมาไหมรอลุ้นกันนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรก้าและทอฝันด้วย3กับ8เลขคล้ายกันนะคะทอฝันไม่ได้บอกว่า3กับ8เลขเดียวกันนะคือเลขคล้ายกันนะคะ คือในการเล่นหวย นะถ้าคนเล่นเป็นก็จะรู้เพชรจ้าขา มาค่ะเลข3ลูกแรกแล้วนะคะเรา ลูกที่2คืออะไรคะลูก ตรงแม่นๆเลยนะเพชรจ้าอยู่หุ่นไหนก็แล้วแต่นะให้โชคทุกคนนะคนจะได้มาไหว้ในเวลาหนูในปีใหม่นะลูกนะคนจะได้รวยปีใหม่มีเงินให้พ่อแม่ในปีใหม่นะคะนะมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาปลดหนี้ปลดสินเขานะคะในช่วงปีใหม่นี้นะให้ของขวัญปีใหม่ทุกคนด้วยนะเพชรจ้าขา มาลูกที่2ค่ะ มา ลูกที่2ตรงๆแม่นๆไปเลยนะคะ วันที่30นะคะธันวา2566งวดที่108แล้วนะคะที่น้องเพชรจ้าให้โชคทุกคน เพชรจ้าโดนจิตโดนใจที่พ่อฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูก็ให้ทุกคนด้วยนะขอท้าวเวสสุวรรณพระคเนศนะคะพระแม่ลักษมีพระแม่อุมา พ่อศิวะนะคะพระนารายณ์พระตรีมูรติพระตรีศักดิ์สิทธิ์นะคะเปิดทางให้น้องเพชรจ้าให้โชคแก่ผู้คนได้อย่างถูกต้องแม่นยำในงวด108นี้ด้วยนะคะหวยรัฐบาลไทยออกเลขอะไรคะลูกนะหนูเห็นหรือยังถามคู่กับอะไรโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยนะคะ หนูเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ3กับอะไรคะลูกแรก3ลูกที่2อะไรคะออกมาเลยค่ะตรงๆเลยค่ะ ไม่ยอมออกนะคะมาค่ะ ไม่ออกนะคะ3อะไรคะหนูไปดูว่าที่3ลูกเดียวอ่ะพักหนึ่งไม่ออก นะคะเดี๋ยวเราหมุนใหม่เพชรจ้าไม่ยอมออกนะคะ เดี๋ยวเราหมุน พระใหม่เพชรจ้าโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยนะลูกนะ นะคะ3คู่กับอะไรลูกตรงๆเลยนะคราวนี้ ไม่ออกมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมา ทำไมไม่ออก นะมาคราวนี้นะคะ
ก็เป็นการที่หมุนนานนะครับครั้งนี้หมุนนานกว่าปกตินะครับเอาละ3อะไรครับ3อะไรครับผม3อะไรครับ
กลัวใจจริงพี่เดช
กว่าจะซ้ำเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม
กลัวเลขเดียวกัน
ใช่พี่ก็รู้สึกเหมือนกัน
กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ครั้งเนี้ยนะครับลูกแรกเป็นเลข3นะครับซึ่ง3กับ8คล้ายกันนะครับ3กับ8คล้ายกันนะครับเอาละเดี๋ยวมาดูลูกที่2ได้เลขอะไร เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวทอฝันจะตีความนะครับทอฝันจะตีความนะครับว่าน้องสื่อน้องหมายถึงอะไร ครั้งนี้น้องหมายถึงอะไรนะครับเอาละครับ 4,000 ท่านนะครับลูกที่2คือเลข นั่นไง นั่นไง จริงด้วย
อาจจะเป็น 3 อาจจะเป็น3883เหมือนเดิมได้นะ
เหมือนกันเป๊ะ
อาจจะเป็นออก33 3883ตรงๆเลยก็ได้
ตรงๆเลยเนาะ พี่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้น มีความรู้สึกว่างวดนี้งวดที่108จะไม่หนี8นะครับ8จะ ไม่หนีไปไหน8จะไม่หนีไปไหน8จะยังอยู่ รู้สึกอย่างนั้นนะครับรู้สึก8จะยังอยู่
เลยนะ
เดี๋ยวมาดูที่ใบนี้นะครับเอาละครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วของหัวใจนะครับ มาเลยครับ ครั้งนี้นะครับครั้งที่108นะครับ เลขเด่นนะครับก็คือเลขที่หมุนได้นะครับก็คือ38นะครับ38เลย67 97 85 86 89นะครับนี่คือเลขเด่นนะครับ
อันนี้สรุปให้เรานะ
ครับนี่คือสรุปให้แล้วนะครับส่วนเลขรองนะครับก็คือ06 09 46 49 63 93 27
สมเด็จดูมีแต่6มีแต่6กับ9เนาะ
และกันเบิ้
6 9จะเยอะนะคะ
ลนะครับ88กันเบิ้ลนะครับ88ครั้งที่108นะครับจากเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่30ธันวาคม2566นะครับเด่น38นะครับ67 97 85 86 89เลขรองนะครับ06 09 46 49 63 93และ27กันเบิ้ลนะครับ88นะครับกันเบิ้ลนะครับ88นะครับเอาละครับแคปไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
ซึ่งมันไม่ตรงกับเลขฝันเลยนะ
ครับผม
ที่ตรงที่มีก็คือ06 06ที่เป็นเลขฝันอะ
ครับ
มันมาจากงวดที่3เนาะที่มี068 นะแล้วก็8668จริงๆชอบแถวบนหมดเลย
ครับ ครับ
นะชอบแถวบนหมดเลยนะคะ capture ไปนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
เลขพศเลขอะไร667ก็มีนะเนี่ย
ครับ
นะอาจจะอั้นด้วย67 เพราะมันเป็นปีหน้าเนาะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
67อาจจะไม่ออกอาจจะออก97ก็ได้เนาะพี่เนกระดกหัวงาน 7 79 97ก็เลยเขียนเป็นตัวที่2นะ85มันเขียนซ้ำก็เลยไว้ที่อันดับที่3แต่ 86 89ชอบคือทอฝันชอบแถวบนหมดเลย
ครับ ได้แล้ว ครับ ครับผม
นะคะ
เอาละแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะ แล้วไปซื้อ lottery กันนะครับไปซื้อ lottery กันนะครับ
จริงๆเอาจริงๆอะทอฝันชอบเลขฝันคือ87แต่มันไม่มีไง
ครับ
ดูปิงปองงวดนู้นงวดนี้ก็ไม่มี 87เนาะ
ครับ ครับ
นะคะ
เอาละครับ
ขอดูเลขฝันมีคนขอดูเลขฝันให้ดูไปแล้ว
เลขฝัน เขาอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ ใบสีน้ำเงิน
ไปดูโพสต์ก่อนง่ายนะ
ใบสีน้ำเงิน
อ่ะ
อันนี้เป็นเลขฝันนะครับอันนี้เป็นเลขฝันนะ
จริงๆอ่ะ2อ่ะเขียนตั้งใจจะเขียนให้มันเหมือน5อาจจะเป็นไม่ได้ว่า58เนี่ยจับคู่กันตรงนี้
ครับ
แต่ไม่งั้นก็เป็นเลขเดิมแล้ว57 58มันออกไปแล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าจริงๆอ่ะชอบ78อยากภาวนาอยากให้หมุนได้เลข7หรือเลข1มันจะได้เป็น87 78แต่คราวนี้มันหมุนได้เลข3ก็เลยแบบมันไม่มีในนี้ไงถ้าหมุนได้เลข1หรือเลข7มันก็ยังแบบพอจะเข้าเขา
ครับ ครับ ครับ
นี่มันไม่มีเลข7ไม่มีเลข1ก็เลยไปไม่เป็นเลยทองกันนั่งนานมาก
เอาละ เอาละ
นะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะคะ
ครับ
ยกเว้นเลข3กับเลข8ตัวสุดท้าย
ครับ
นะคะอันนี้คือเลขฝันแต่ยังไม่ได้ฝันอีกนะยังไม่ได้ฝันอีกไม่รู้จะอะไร นะคะ
ครับนี่คือเลขความฝันนะครับนี่คือเลขความฝันนะครับส่วนนี้คือเลขที่ตีความได้นะครับเอาละครับนี่คือเลขที่ตีความได้นะครับ
ก็แล้วแต่ดวง ไม่ต้องคิดว่ามันเยอะนะคะเพราะว่าชอบแถวบนอย่างเดียวนะคะ
ครับก็ดูเอาครับอันไหนที่วงกลมไว้อะก็ซื้ออันนั้นครับนะ
ก็สังเกตดูน้องจะให้เหมือนกับให้วิ่งหรือให้เน้นเลข6เลข9เยอะนะเห็นไหมในกระดานมีแต่เลข6เลข
ครับ
9นะมีแต่เลข6เลข9แล้วก็เลข3เลข8จะเยอะเนาะ
ครับ
จะว่าเด่น6เด่น9กับเด่น3เด่น8นะคะ
ครับ
ถ้าใครชอบ4ก็มีแค่4 6 4 9อย่างเดียวนะคะ
ครับ เอาละครับ
มีเด่นมีรองนะเด่นแถวบนรองแถวล่างนะคะแล้วก็เลขกัน88คือ3883มันจะเป็น88ก็ได้นะคะ
ครับผมมีจะพูดอีกไหมครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโชคดีต้อนรับปีใหม่นะครับโชคดีต้อนรับปีใหม่นะครับให้30
นะคะ
ธันวาคมนี้ทุกคนรวยรวยรวยกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดนะครับ
รวยค่ะปิด